สวัสดีครับเอ่อพอดีผมเจอนะครับคำถามของเพื่อนที่ใช้ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวแรกๆเหมือนที่ผมใช้เนาะ นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาตัวนี้ตัวนี้ <laughs> สรุปผมซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าจะใช้อยู่ ยังไม่ได้ใช้สักทีนะครับ มีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆแล้วอ่ะประเด็นก็คือนะครับ สมมติว่าเราต่อแบตนะครับ แบตเรียบร้อยแล้ว ต่อแบตตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ ผมเอามาจากกล่อง power box ตัวเล็กของผมนะครับ เอ่อเรา ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่า เรา เปิดนะครับ ตอนนี้ผมต่อกับแผงอยู่นะ แผงก็คือ ตัวนั้นนะต่อกับแผงอยู่ ห้าสิบ วัตต์นะครับ โมโน นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับมันมีการชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่ นะครับ แต่เมื่อ เรา เอ่อ มีการใช้นะครับ มีการใช้ไฟจากแบตนะครับ หรือว่าบางทีมันขึ้นว่าชาร์จเต็มแล้วเนี่ย นะครับ แล้วแบตมันลดลดลดไปเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่า ตัวไฟจากแผงโซล่าเนี่ยครับ มันไม่ชาร์จกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่ ส่วนใช้ก็ใช้ไป ส่วนใช้ก็ชาร์จไป มันไม่ทำงานแบบนั้นนะครับ สำหรับไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเจอเนี่ย พอดีผมผมเคยทำคลิปหนึ่งแล้วนะ ก็คือผมมาเจอในในส่วนของตัว เนี่ยผมก็มากดไอ้ตัว ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ นะครับ หรือว่าเดี๋ยวนะฮะ น่าน่าจะผิดผมไม่แน่ใจไหมอ่า น่าจะเป็นปุ่มนี้ ค้างไว้นะครับ อ่า แล้วผมเจอตัวนี้ฮะ ผมเจอตัวนี้ นะครับ เรากดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะวนของมันไปเรื่อย นี่ก็ย้อนกลับ ผมนะฮะ มาปรับตัวนี้ ตอนแรกมันปรับอยู่ที่นี่ฮะ สิบสี่จุดสอง นะครับ เอ่อ ตรงเนี้ย สิบสี่จุดสอง แล้วตรงนี้ก็เป็น สิบสี่จุดสอง ผมก็เลยลองแค่ลองนะครับ ทำที่นี่ที่เดียว แค่ลองปรับตรงนี้เป็น สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ ผลที่ได้ก็คือเนี่ยฮะ มันก็กลับมาทำงานปกตินะครับ ช่วงสถานะที่มันบอกว่าแบตเต็ม นะครับ มันก็ไม่ปล่อยนะครับ แอมป์ไม่ไหลโวลต์ไม่ไหลมาที่แบตเตอรี่นะครับ แต่เมื่อแบตเตอรี่ถูกใช้ไปนะครับ มันก็กลับมาชาร์จ ตามปกติตามฟังก์ชันของมันนะครับสำหรับตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นรุ่น ตอนแรกๆที่เขาโฆษณานะ เอามาใช้นั่นแหละ ผมก็เจอตัวนี้ แล้วผมก็เจอเมนูตัวนี้ แล้วก็ไปปรับตามนี้ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ แต่หลังๆเนี่ยผมไม่เห็น มีใครคอมเมนต์เรื่องของ ว่ามันเกิดปัญหานี้อีก เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้วนะครับ แต่สำหรับถ้าใครใช้รุ่นเดียวผมนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ค้างไว้นะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับ ก็จะเจอตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเลข สิบสี่จุดสอง เดินไปข้างหน้านะครับ สิบสี่จุดสอง หรือ สิบสี่จุดสี่ ผมไม่ได้ อันนี้ผมก็อาจจะปรับแล้วนะครับ เพราะมันปรับปรับตั้งค่าได้เนาะอ่านะครับ ถ้าเราปรับตั้งค่าก็ไม่มีอะไรฮะ เราก็กดค้างไว้นะครับนะครับเอ่อเอาไม่ใช่ครับ ต้องกดปุ่มปุ่มนี้ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับอพอกลับมาหน้านี้นะ แล้วเราก็กดค้างไว้นะครับ เราก็อ่ามันก็จะกระพริบแล้วเราก็ปรับค่าขึ้นลงได้นะครับ แต่ผมก็เอาปรับไว้เหมือนเดิมเนาะก็กดค้างไว้อ่ามันก็กลับมานะครับ แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็จะย้อนกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อแบตเตอรี่เราเนี่ยชาร์จเต็มแล้วมันจะตัดใช่ไหมครับ แล้วก็แบตเตอรี่เราถูกดึงไปใช้งานแบตจะลดลงนะครับเอ่อ MPPT ตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่ชาร์จตามปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว Power มานะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็น floating charge นะครับ เคยทำไปบอกว่ามันคือ floating charge แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่แน่ใจยังไงก็ใครมีข้อมูลยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ